สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โชว์รูม carmax Praram เก้า พบกับดิฉันอีกเช่นเคย เพชรศิริค่ะ และในวันนี้จะมาขอแนะนำทุกท่านให้รู้จักกับ รถที่มาจากดินแดนปลาดิบ นั่นก็คือเจ้า Toyota New Harrier นั่นเองค่ะ และที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นหนึ่งในสี่รุ่นที่ทาง CarMax Praram เก้า ได้นำเข้ามาค่ะ
หนึ่ง hybrid สองจุดห้า ลิตร e-four Premium Advanced Package สอง hybrid สองจุดห้า ลิตร e-four Premium Package สาม สองจุดศูนย์ ลิตร ขับเคลื่อนล้อหน้า Premium Advanced Package สี่ สองจุดศูนย์ ลิตร ขับเคลื่อนล้อหน้า Premium Package โดยจะแบ่งเครื่องยนต์แบบหลักๆเป็น สอง ประเภทดังนี้ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร และ สองจุดห้า ลิตรค่ะ โดยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร อัตราการสิ้นเปลืองจากโรงงานอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร จะมีตัวพรีเมียมและ Advanced Premium เหมือนกับตัว hybrid แตกต่างกันที่เครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อน ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้า กำลังแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นิวตัน ระบบเกียร์ เจ็ด สปีด ซี วี ที top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า e-four เป็นระบบแบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ส่วนการทำงานของเครื่องยนต์จะส่งกำลังไปที่ล้อคู่หน้าเท่านั้น อัตราการสิ้นเปลืองค่าเฉลี่ยจากโรงงานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร มีกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้า กำลังแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยหก นิวตัน ผ่านระบบเกียร์ออโต้ หก สปีด top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
เป็นไงล่ะคะสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองของเจ้า สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซินอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร และ สองจุดห้า ลิตรเบนซิน hybrid อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเรียกได้ว่าคุ้มค่าต่อการใช้งานกันเลยทีเดียวสำหรับเจ้ารถยนต์อเนกประสงค์ suv คันนี้ค่ะ
ภายในเป็นเบาะผ้าสลับด้วยหนัง และเป็นเบาะปรับไฟฟ้า เสริมความปลอดภัยด้วยแอร์แบ็ก เก้า จุด แถมยังมาพร้อมกับระบบ Lane Departure Alert ระบบป้องกันการตกถนนหรือคร่อมเลน เต็มอิ่มกับความบันเทิงด้วยลำโพง หก จุด และยังมีจอระบบสัมผัสอีกด้วย ระบบไฟหน้า แอล อี ดี ที่มีระบบปรับไฟหน้าใหม่ ช่วยทำให้กินไฟน้อยกว่า และให้แสงที่เสถียรมากยิ่งขึ้น และสำหรับ Advanced Premium Package จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นดังนี้ จอ แปด นิ้วแบบสัมผัส พร้อมเครื่องเสียง เจ บี แอล สิบเอ็ด ลำโพง กล้องแบบพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน เพิ่มความปลอดภัยด้วยเรดาร์ครูซ ระบบรักษาระยะห่างกับรถคันข้างหน้า เมื่อเปิดใช้กับระบบ Cruise Control ระบบจะชะลอความเร็วเมื่อตรวจพบสิ่งกีดขวางด้านหน้า ระบบ Precast ระบบป้องกันอุบัติเหตุ และอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับคนขับ เมื่อรถยนต์เกิดการเสียการทรงตัว ระบบจะสั่งการดึง Safety Belt เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเกิดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ และยังมีระบบ Intelligent Clearance Sonar เซ็นเซอร์บริเวณกันชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งจะทำหน้าที่เบรกอัตโนมัติ เมื่อมีวัตถุเข้าใกล้ตัวรถมากเกินไป
เป็นยังไงล่ะคะ เรียกได้ว่าอุปกรณ์และออปชั่นครบครันสำหรับเจ้า Toyota New Harrier คันนี้ ท่านใดสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของขอเรียนเชิญได้ที่โชว์รูม CarMax Praram เก้า ค่ะ พนักงานทุกคนยินดีต้อนรับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ CarMax Call Center ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง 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 ค่ะ และติดตามข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ๆ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท carmax praram 9 ดอท คอม ร่วมกันไปกดไลค์กดแชร์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช carmax praram 9 ค่ะ อีกทั้งติดตามรูปรถยนต์สวยๆ จาก Instagram โดย User carmax praram 9 ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ